เคยได้ยินเรื่องกษัตริย์ไทยที่เหาะเหินเดินอากาศได้ไหม นี่คือตำนานของพระร่วง พระร่วงหรือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ไม่ใช่แค่กษัตริย์ธรรมดา แต่เป็นตำนานมีชีวิตแห่งสุโขทัย เล่ากันว่าพระองค์ใช้พระแสงขรรค์ชัยศรีเหาะเหินได้ราวกับนิยาย แต่ความยิ่งใหญ่ไม่ได้หยุดแค่นั้น ลองนึกภาพอาณาจักรที่รุ่งเรืองจนต้องสร้างระฆังยักษ์ย้าย และพระพุทธรูปที่งดงามจนกลายเป็นตำนานแต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคืออักษรไทยที่เราใช้ทุกวันนี้เกิดจากพระปรีชาของพระองค์ อยากรู้ไหมว่าทำไมคนไทยถึงยังบูชาพระร่วงมาจนถึงทุกวันนี้ ค้นหาคำตอบได้ที่วัดพระธาตุเขาน้อย จังหวัดสุโขทัย แต่นั่นยังไม่หมด พระร่วงยังทรงริเริ่มระบบการปกครองแบบ พ่อปกครองลูกทำให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุข และรู้ไหมว่าตำนานเล่าว่าพระองค์สามารถพูดภาษานกได้ นี่แหละที่มาของสำนวนรู้ภาษานก ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยคุณจะได้สัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรที่พระร่วงสร้างขึ้น ตำนานพระร่วงไม่ใช่แค่